ลบโพสต์เก่าใน Facebook ครั้งเดียวเกลี้ยง ทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลบโพสต์ใน Facebook ซึ่งจะเป็นโพสต์เก่าๆนะคะ ที่เราได้ทำการโพสต์ไว้ ซึ่งวิธีการนี้สามารถลบครั้งเดียวเกลี้ยงไปเลย อันดับแรกนะคะ ถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ Facebook กดแตะไปค่ะ จากนั้นก็ให้เราไปที่ขีด3ขีด มุมบนขวามือ ปั๊บ จากนั้นทำการปัดขึ้นจนสุดแล้วก็กดมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นเลือกการตั้งค่า ทีนี้เราจะได้หน้าตาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะคะ จากนั้นให้เราทำการเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น ค่อยๆเลื่อน หาคำว่าบันทึกกิจกรรม หาคำว่าบันทึกกิจกรรม ถ้าเจอแล้วกดแตะเข้าไปที่บันทึกกิจกรรม จากนั้นเราไปที่โพสต์สาธารณะ โอเค พอเรากดเข้ามาที่โพสต์สาธารณะแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาเหมือนกันกับของน้ำ ซึ่งวิธีการน้ำจะให้ทุกคนกดไปที่ตัวนี้ขีด2ขีด เพราะว่าเราจะทำการไปลบโพสต์เก่าๆที่เราเคยโพสต์ไว้ตั้งแต่ที่เราเพิ่งเริ่มเล่นเฟซนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้ามาระบุวันที่ที่เราต้องการจะลบ ก็ให้เรากดไปที่คำว่าวันที่ จากนั้นก็กดวันที่เริ่มต้น แล้วก็กดไปที่พศค่ะ คศ แล้วก็เลือกไปคศแรกเลยที่เราเพิ่งเริ่มเล่นเฟซ เพิ่งเริ่มมีการโพสต์นะคะ จากนั้นก็ให้เรากดตกลง และก็มาที่คำว่าวันที่สิ้นสุด วันที่สิ้นสุดนะคะ แนะนำให้เป็นธันวาคมไปเลย ก็คือภายใน 1 ปี 2022 เนี่ย เราโพสต์อะไรไปไว้บ้าง แล้วเราต้องการจะลบเกลี้ยงนะคะ ทั้งปีเนี่ยเราจะลบให้หมด เพราะฉะนั้นให้เราเลือกมาที่ธันวาคม ปีเดียวกันกับวันที่เริ่มต้น แล้วก็กดไปที่วันที่ 31 ธันวาคม จากนั้นกดตกลงค่ะ หรือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเลือกวันที่เดือนปีที่เราต้องการจะเข้าไปลบโพสต์เก่าๆใน Facebook ของเรา จากนั้นพอเราระบุวันที่เริ่มต้นแล้วก็วันที่สิ้นสุดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากดเรียบร้อยมุมบนขวามือ จากนั้นระบบจะโชว์โพสต์ที่เราได้โพสต์ไว้ตลอดทั้งปี ของน้ำนะคะก็น่าจะมีอยู่ 7-8 โพสต์แหละทุกคน วิธีการนะคะ ลบครั้งเดียว หายเกลี้ยงไปทั้งปีเลย ก็คือกดแตะไปที่คำว่าทั้งหมด จากนั้นเครื่องหมายติ๊กถูกก็จะติ๊กถูกโพสต์ที่เราโพสต์ทั้งหมด และทีนี้ก็ให้เรากดไปที่ ย้ายไปที่ถังขยะ ย้ายไปที่ถังขยะ และก็เลือกย้ายไปที่ถังขยะ จากนั้นระบบจะบอกว่าเราอาจใช้เวลาสักพักในการประมวลผลเพื่อการเปลี่ยนแปลง ก็รอสักพักนะคะ เขากำลังทำการลบหรือว่าย้ายไปที่ถังขยะให้กับเรา โอเค พอเรารีเฟรชไป ก็จะไม่มีโพสต์ที่เราเลือกไปแล้วเนาะ จากนั้นก็ให้เราไปที่คำว่าถังขยะ ปั๊บ เข้ามาที่ถังขยะนะคะ จากนั้นกดติ๊กถูกทั้งหมด และก็กดไปที่จุดวงกลม 3 จุดด้านล่างขวามือ จากนั้นกดเลือกคำว่าลบ ซึ่งของน้ำขออนุญาตก่อนนะคะ ทุกคนน้ำจะไม่ลบทั้งหมด คือน้ำจะเอาไว้สัก ตัวนี้กับตัวนี้ ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมจุดวงกลม 3 จุด แล้วก็กดคำว่าลบ จากนั้นก็กดคำว่าลบ ซึ่งก่อนที่เราจะลบนะคะ การลบครั้งนี้เราไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราโอเค ยอมรับเราก็กดคำว่าลบ และเขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook เพราะว่าการทำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่มันเป็นการลบโพสต์ครั้งเดียวเกลี้ยง เขาอาจจะต้องรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีของเรา ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ที่ทำการลบโพสต์ไปเนี่ย คือเราจริงๆอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น